สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโหราพยากรณ์ทำนายฝัน ช่องที่จะบอกคุณล่วงหน้าทั้งเคราะห์ดีและเคราะห์ร้าย หากเป็นเคราะห์ดีเราก็น้อมรับ หรือบางคนราศีบางคนอาจเป็นเคราะห์ร้าย เราก็สามารถตั้งรับอย่างมีสติได้ทันท่วงทีในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีการเคลื่อนย้ายของดาวเคราะห์สำคัญหลายดวง ซึ่งส่งผลต่อดวงชะตาและพลังงานของทั้ง สิบสอง ราศีอย่างมีนัยสำคัญ โดยเฉพาะการย้ายของดาวตรีเทพ ได้แก่ดาวราหูดาวพฤหัสบดี และดาวเสาร์ซึ่งถือเป็นเหตุการณ์สำคัญในทางโหราศาสตร์ไทย ดาวเคราะห์ที่ย้ายราศีในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หนึ่ง ดาวพุธ สี่ ย้ายจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษ วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ย้ายจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภ วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สอง ดาวราหู แปด ย้ายเข้าสู่ราศีกุม วันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบสี่นาที สาม ดาวพฤหัสบดี ห้า ย้ายจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีมิถุน วันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบนาที สี่ ดาวอาทิตย์ หนึ่ง ย้ายจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภ วันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สองนาฬิกาหกนาที ห้า ดาวเสาร์ เจ็ด ย้ายจากราศีมีน เข้าสู่ราศีเมษ วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผลกระทบต่อ สิบสอง ราศีราศีเมษ การงาน มีโอกาสเติบโตแบบก้าวกระโดดโชคลาภมาจากการทำงานล้วนๆ การเงิน มีโอกาสได้รับผลตอบแทนจากการลงทุนหรือการทำงานหนักที่ผ่านมา ราศีพฤษภการเงิน เงินทอง มีใช้ไม่เดือดร้อนแม้คนอื่นจะอยู่ในช่วงวิกฤต แต่ชะตาชีวิตก็ยังดีอยู่ การงานมีโอกาสในการขยายธุรกิจ หรือเริ่มต้นโครงการใหม่ๆที่มีแนวโน้มประสบความสำเร็จ ราศีมิถุนการงานมีโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนาทักษะใหม่ๆที่จะช่วยเสริมสร้างความก้าวหน้าในอาชีพ การเงินควรระมัดระวังการใช้จ่ายและวางแผนการเงินอย่างรอบคอบ ราศีกรกฎการงานอาจเผชิญกับความท้าทายหรือการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิดควรเตรียมตัวให้พร้อม สุขภาพระวังปัญหาเกี่ยวกับระบบย่อยอาหารและอวัยวะสืบพันธุ์ ราศีสิงห์การงานมีความสบายใจมากขึ้นมีลู่ทางการทำงานในแบบใหม่ได้รับความช่วยเหลือที่ดี การเงินมีโอกาสได้รับรายได้เสริมจากงานพิเศษหรือโครงการใหม่ๆ ราศีกันการงานศัตรูจะแพ้ภัยได้เจอสังคมใหม่ที่ดีขึ้นมีเป้าหมายใหม่ที่ท้าทายงานก้าวหน้ามีชื่อเสียง สุขภาพระวังโรคติดต่อทางอากาศและควรดูแลสุขภาพอย่างสม่ำเสมอ ราศีตุลการงานมีโอกาสในการสร้างเครือข่ายใหม่ๆที่จะช่วยเสริมสร้างความก้าวหน้าในอาชีพ การเงินควรระมัดระวังการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง ราศีพิจิกการงานมีโอกาสในการเปลี่ยนแปลงหรือโยกย้ายงานที่นำไปสู่ความก้าวหน้า สุขภาพควรใส่ใจสุขภาพจิตและหาวิธีผ่อนคลายความเครียด ราศีธนูการงานมีโอกาสในการเดินทางหรือติดต่อกับต่างประเทศที่นำไปสู่ความสำเร็จ การเงินควรระมัดระวังการใช้จ่ายและวางแผนการเงินอย่างรอบคอบ ราศีมังกรการงานอาจเผชิญกับความท้าทายหรือการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิดควรเตรียมตัวให้พร้อม การเงินเตรียมตัวรับภาระค่าใช้จ่ายที่มากขึ้นระวังการใช้เงินเกินตัว ราศีกุมการงานดวงมีพลังงานก้าวหน้าอย่างชัดเจนมีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมางานออนไลน์หรือต่างประเทศโดดเด่น การเงินมีโอกาสได้รับรายได้จากแหล่งที่ไม่คาดคิด ราศีมีนการงานชีวิตพบทางสว่างก้าวไปข้างหน้าอย่างเต็มที่อุปสรรคปัญหาคลี่คลายมีคนช่วยเหลือแบบไม่เปิดเผย การเงินมีโอกาสในการสร้างรายได้จากงานที่เกี่ยวข้องกับความคิดสร้างสรรค์การย้ายของดาวเคราะห์ในเดือนพฤษภาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ถือเป็นช่วงเวลาที่สำคัญในการปรับตัวและวางแผนชีวิตใหม่ๆ สำหรับแต่ละราศีการทำบุญเสริมดวง และการวางแผนอย่างรอบคอบ จะช่วยให้ผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้ด้วยดี สรุปส่งท้ายการย้ายเคลื่อนที่ของดวงดาวในแต่ละดวง จะมีผลทั้งทางด้านการเงิน การงาน ความรักของแต่ละราศี เราได้จัดทำแยกราศี แต่ละราศีไว้สามารถเข้ารับชมราศีของตนเองอย่างละเอียดได้เลยค่ะ สวัสดีขอบคุณค่ะ